ส่วน Dogecoin ที่เราบอกว่าเหรียญคริปโตที่เรียกว่าเหรียญหน้าน้องหมาเนี่ย หายไปหลายวันหายไปแบบจนลืมไปแล้วเนี่ยกลับมาแล้วค่ะนะคะ Dogecoin นี้หลังจากหายหน้าหายตาไปหลายเดือนนะคะนี่หน้าตาแบบนี้จำได้ไหมกลับมาแล้วค่ะล่าสุดจะมีการจัดตั้ง Dogecoin Foundation เพื่อสนับสนุนนักพัฒนาหลักและโครงการต่างๆที่ได้รับประโยชน์จากสกุลเงินดิจิทัลนี้นะคะโดยทาง Dogecoin Foundation จะมีการสถาปนาตัวเองขึ้นมาใหม่ เขาสถาปนาตัวเองขึ้นมาใหม่เหมือนรีแบรนด์ค่ะเพื่อจะสนับสนุนชุมชน Dogecoin ตลอดจนส่งเสริมอนาคตของบล็อกเชนด้วยซึ่งทาง Foundation เองกล่าวว่าจะมีการประกาศโครงการใหม่ๆในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เพื่อจะสนับสนุนการยอมรับและชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของเหรียญ Dogecoin เพื่อจะเพิ่มการเข้าถึงผู้คนให้มากขึ้นอ๋อมี Foundation มีมูลนิธิเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่แบบว่าเข้ามามีส่วนร่วมใน Dogecoin นี้ด้วยล่ะคุณแม็กคะ
ครับผมก็ในประกาศนะครับ ได้บอกว่าทาง Foundation จะก่อตั้งใหม่ แล้วก็ใช้โลโก้ของ Dogecoin ไปตลอดเพื่อให้ชุมชนมั่นใจในตัวเหรียญแล้วก็ หมายความว่าทาง Foundation เนี่ยจะปกป้องเหรียญตัวนี้เอาไว้เพื่อให้ทุกคน สามารถใช้เหรียญได้อย่างอิสระเสรีมากยิ่งขึ้น แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเรากลับมาช่วยคุณแล้วนะครับ ก็
<laughs>
น่าสนใจมากก็คือจริงๆก็เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่เขาถือเหรียญอยู่แล้วก็สร้างเป็น Foundation ขึ้น
คุณแม็กซ์สะดุดไปนิดนึงนะเสียงคุณแม็กซ์ยังอยู่ไหมคะคุณแม็กซ์บอกว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเรากลับมาช่วยคุณแล้วเนี่ยนะคะ Foundation นี้ตั้งเป้าหมายในการที่จะจัดหางบประมาณไว้3ปีค่ะสำหรับสมาชิกในทีมเพื่อจะสนับสนุนเป้าหมายที่ Foundation หรือว่า Dogecoin นี้ตั้งเอาไว้ค่ะทั้งการสนับสนุนชุมชน Dogecoin ส่งเสริมอนาคตของบล็อกเชนหรือการทำให้เหรียญมีมนี้เหรียญมีมเป็นที่ยอมรับเหรียญมีมเนี่ยก็น่าจะหมายถึงเหรียญที่มี รูปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมเหมือนที่เราบอกว่าทำมีมเนี่ยก็อาจจะเอารูปคนมาทำมีมว่าคนคนนี้พูดอย่างไรแล้วก็แชร์กันไปในวงกว้างด้วยค่ะโดยทางเว็บไซต์ของโครงการเนี่ย Dogecoin เนี่ยระบุเอาไว้ว่าจะมีวิทาลิกบูเรตินผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum มีบิลลี่มาคัสผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin และแม็กซ์เคลเลอร์ผู้พัฒนาหลักของ Dogecoin เป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาด้วยอ๋อเขายังมีแบบว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญคริปโตอื่นๆเนี่ยมาร่วมในการพัฒนา Dogecoin ด้วยนะคุณแม็กคะ
ครับผมขอโทษด้วยครับ น่าจะอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเล็กน้อย
อืม
ก็
ค่ะ
สำหรับ Dogecoin เนี่ยก็ พยายามเรียกว่าพยายามหา advisor หาที่ปรึกษาต่างๆ มาช่วยทำให้ความยั่งยืนของเหรียญมีมากขึ้นในระยะยาวครับ ก็คือ มี community ที่ช่วยผลักดันช่วยให้คนมาใช้งานมากขึ้น แล้วก็ ทุกคนก็ตั้งความหวังแล้วก็แน่นอนก็ส่งผลต่อราคาเหรียญให้ปรับตัว เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาตลาดคริปโตก็เรียกว่าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงสนุกสนานมากครับ ก็ถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่า Dogecoin ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่ค่อนข้างมีการปรับตัวขึ้นสูงมากๆครับผมก็กลับมาแล้วครับมาอีกรอบหนึ่งครับพี่ตา
ค่ะ อืม <laughs> กลับมาแล้วนะก่อตั้งขึ้นใหม่ rebrand ใหม่แล้วก็มีที่ปรึกษาที่เป็นแบบว่าเป็นเจ้าพ่อในวงการคริปโตด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูค่ะว่าเขาจะมาแบบนี้จะมีรูปแบบไหนให้เราติดตามนะคะ